ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
Oh, what the hell? What's going on?
<laughs> I'm filming. We're doing a vlog.
Really? Are we for what?
I don't know. I'm just doing it.
Oh. I know, wow. Yes, I know.
นะคะจับเลย เก่งมากได้มากับเด็กสองคน Oh my god. So today we are going to the zoo with the baby.
What zoo?
วันนี้นะคะเราก็จะไปสวนสัตว์เปิดเขาเขียวที่ศรีราชากันนะ ก็ออกมาจากบ้านสายมากเลย เพราะว่ามีทั้งเด็กแล้วก็มีทั้งแม่นะคะ แต่งหน้า แล้วก็จะไปรับลูกสาวอีกคนนึงเนาะนัดเจอกันกับตาคุณยายนะคะ อ๋อลืมบอกไปนี่จะเป็นครั้งแรกของการพาเด็กๆมาเที่ยวสวนสัตว์นะคะไลล่าก็ยังไม่เคยไปสวนสัตว์เลย ก็มิเลียก็ยังเลยเพราะว่าน้องเพิ่ง3 เดือนเนาะแล้วก็จะไปดูreaction ของเด็กๆว่าจะเป็นยังไงนะคะ ทุกคนเรามาถึงทางเข้าแล้วนะคะ Foreigner how much? 250 แล้วก็คนไทย 150 บาท
Yeah, ผู้ใหญ่
เด็ก เด็กกี่บาทอะดิ เด็ก
30.
30 บาทนะคะ
Hmm.
ก็
ราชการ 70.
Oh my god, why is the entry fee for foreigner adult 250, child 100? Oh, that's for foreigner.
But I don't understand is why, like, infants 30 but over 60 is free.
I don't know. เราไม่รู้นะคะว่าทำไมอะไรคือการที่มาแบ่งว่าคนต่างชาติต้องเสียเท่าไหร่ แล้วก็คนไทยเสียเท่าไหร่ทำไมราคาไม่เท่ากัน แต่ว่าก็ Thailand, I don't know. You know, Daddy, you Thai.
Why?
You are Thai. You know why they make the fee different?
Well, yeah, because they want to make money.
<gasps> แรงมาก เราต้องไปอยู่อังกฤษ Daddy. โอเค let's go England ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะ ซื้อตั๋วแล้ว
They say, "Oh, sorry, I only bought 300 baht."
Oops. สวัสดีค่ะ
Oh,
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ Wow, discount today is discount.
why? Today?
Go back, go back, go back, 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 back. เราจะได้ที่จอดรถนะคะ อ๋อ so lucky ค่ะ ได้ที่จอดรถ เราเจอยายแล้วนะคะ
โอ้ไม่ต้องไม่ต้องถ่ายนะคะ
ไม่ได้ค่ะถ่ายแล้ว มียายแอล นู่นลูกสาวนะคะ อุ๊ย Daddy be careful นะ เฮ้ย บู มาดูกรงสัตว์นะคะ นี่เป็นกรงเปล่านะคะ ไม่มีสัตว์อะไรเลย แต่ว่าอะไรแล้วตื่นเต้นมาก มีอูอูอาอาไหมคะ มีลิงไหมคะ
มากินยากับพี่ก็หน่อยเร็ว รักเนี่ยให้กด กินมะละกอลูก
เดี๋ยวมาจับเลย ไม่เอาไม่เอา เอ้ย เอ้ย ว้าว Daddy ว้าว Daddy ว้าวแล้ว
I know, wow. Yes, I know. It's a
ว้าว
I know, she can see them. She can't see them. You. They're living in Indonesia.
It's not mommy. It's not mommy.
I got the one time she is mummy, looks at orangutan. Oh,
No. So rude.
Yeah, that's my eye.
Wow. Wow. Yes.
Fighter,
Tiger.
Yeah, look at him.
Who is rowing?
I think he's stuck, right?
ตอนนี้นะคะเราเสร็จภารกิจสวนสัตว์5 โมงแล้ว ทรหดมาก ขอแนะนำว่าต้องวอร์มร่างกายมาอย่างดี ถึงจะมาได้นะ เหนื่อยมากแล้วมากับเด็กสองคน โอ้ my god ทุกคนตอนนี้คืออยู่ในรถ หลังจากที่เราทานข้าวนะคะ ที่ที่เรามาทานข้าวอ่ะก็คือ ไม่มีแอร์ แล้วพัดลมมันไม่ไหวเนอะปากมันร้อนแบบนรกแตกอะ แล้วลูกฉันสองคนคือ ชีตาย ตอนนี้ก็คือต้องมานั่งในรถแล้วก็เปิดแอร์ให้ลูกคนนี้ ไม่งั้นนั่งร้องแล้วไม่ยอมกินนมร้อนมากอะ เราว่าเราก็คงจะไม่อัดแล้วคงจะหลังจากนี้ก็คงต้องกลับบ้านแล้วเนาะ ไว้เจอกันใน vlog หน้านะคะ bye bye ปิดคลิปไปด้วยน้องคนนี้หลับไปแล้ว บ๊ายบาย